ของเพิ่น ผักดองค่ะ ผักลิ้นฟ้า อือหือ จ้า
ตัวนี้นะ
จ้า ตัวใดก็ได้หอมหอมมาใหญ่ แจ่วแมงดาค่ะ ของแท้ค่ะ แจ่วแมงดาขายดีเลยพูดนะป่นปลาก็มี อันนี้แจ่วมันบ่
เอาตอนมาเลยไปไหน
เอาตอนน้ำเอาตอนน้ำ <laughs> เอาตอนน้ำ ขอบคุณในการรับชมคลิปเด้อขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำจ้า ใส่รสชูรสเหรอ <laughs> หนูว่าอัน
ใส่ปลาแดกต้มใส่ปลาแดกสดอันนี้ก็ใส่น้ำปลาแดกสดกับน้ำปลาแดกต้ม
เอาน้ำปลาแดกสด มักแบบบ้านๆเขาน่ะจ้ะ ยายเราเฮ็ดดีคัก
อันนี้ได้อยู่
สวย แจ่วตำใหม่ๆด้วยค่ะเด้อเจ้า ของเพิ่น ผักดองค่ะ ผักลิ้นฟ้า ยายเราเฮ็ดดีคัก
อันนี้ได้อยู่
สวย แจ่วตำใหม่ๆด้วยค่ะเด้อเจ้า ขออนุญาตถ่ายคลิป เป็นตาแซ่บ ขออนุญาตถ่ายคลิป เป็นตาแซ่บ ของเพิ่น ผักดองค่ะ ผักลิ้นฟ้า มีผักพี่น้อง เอาสู้ผัก อันนี้แก้วมันบ่
เป็นแก้ว
อันนี้แก้วมันบ่เป็นแนวแซ่บๆพี่น้องเลยกินบ่ได้ ยา คุณน่ะ เอาเผ็ดค่ะ แจ่วแมงดาค่ะ ของแท้ค่ะ เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้จ้า คุณน่ะ แมงดาแม่นบ่ค่ะ อ๋อ
แมงดาบ่ได้ใส่เด้อค่ะเนี่ย
อยากได้แจ่วแมงดาเนี่ย
แจ่วก็สิบ่เอาพริก บ่เอาปลาทู
เออ ปลาทูก็สิซื้อเอาต่างหาก อันนี้ปลาทูบ่ เออ เอาแจ่วแมงดาจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ยอด จ้า ตัวใดก็ได้หอมๆ มายาย แจ่วแมงดาค่ะ ของแท้ค่ะ ยาย แจ่วแมงดาค่ะ ของแท้ค่ะ ใส่โลดชูรสเหรอ <laughs> หนูบ่อั้น อยากได้แจ่วแมงดา แม่น อยากได้แจ่วแมงดา แม่น <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย จ้า
ใส่หลายแซ่บหลาย
เห็นบ่นี่ อ๋อ ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ด ยายเราเฮ็ดดีคัก
วันนี้ได้อยู่
สวย แจ่วตำใหม่ๆ เด้อค่ะเด้อ เจ้า เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้จ้า คุณน่ะ ใส่โลดชูรสเหรอ <laughs> หนูบ่อั้น แจ่วแมงดา ขายดี พูดน่ะ ป่นปลาก็มี เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้จ้า คุณน่ะ แจ่วแมงดาค่ะ ของแท้ค่ะ เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้จ้า คุณน่ะ
ใส่ปลาแดกต้ม ปลาแดกสด อันนี้ก็ใส่น้ำปลาแดกสดกับน้ำปลาแดกต้ม
เอาน้ำปลาแดกสด มักแบบบ้านๆ เฮาน่ะจ้า ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ด ยายเราเฮ็ดดีคัก
วันนี้ได้อยู่
สวย แจ่วตำใหม่ๆ เด้อค่ะเด้อ เจ้า เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ ยา คุณน่ะ ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ด จ้า จ้า ตัวใดก็ได้หอมๆ มาจ้ะ
ใส่ปลาแดกต้ม ใส่ปลาแดกสด อันนี้ก็ใส่น้ำปลาแดกสดกับน้ำปลาแดกต้ม
เอาน้ำปลาแดกสด มักแบบบ้านๆ เฮาน่ะจ้ะ เหลือต่างหาก อันนี้ปลาทูบ่ เออ เอาแจ่วแมงดาจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย จ้า
ใส่หลายแซ่บหลาย
เห็นบ่นี่
บางทีก็จะเกรงใจ
จ้า ไม่ต้องเกรงใจ ไปทางใดก็จะไปบอกเลยแม่ค่ะ ว่าต้องเกรงใจเด้อค่ะเด้อ ผงชูรส ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ดต่างหาก อันนี้ปลาทูบ่ เออ เอาแจ่วแมงดาจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แจ่วแมงดา ขายดี พูดน่ะ ป่นปลาก็มี เอาเผ็ดค่ะ
ใส่ปลาแดกต้ม ใส่ปลาแดกสด อันนี้ก็ใส่น้ำปลาแดกสดกับน้ำปลาแดกต้ม
เอาน้ำปลาแดกสด มักแบบบ้านๆ เฮาน่ะจ้ะ มีผักพี่น้อง เอาซุปผัก เป็นแนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ ยา คุณน่ะ มีผักพี่น้อง เอาซุปผัก ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ด จ้า จ้า ตัวใดก็ได้หอมๆ มาจ้ะ ใส่เห็ดก็มีต่างหาก ป่นเห็ด
แจ่วแซ่บป่นปลาทูเนื้อเป็นแจ่ว
อันนี้แจ่วแม่นบ่
จ้า
ยายเราเฮ็ดดีคัก
อันนี้ได้อยู่
สวย แจ่วตำใหม่ๆ เด้อค่ะเด้อ เจ้า
บางทีก็จะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ ไปทางใดก็จะไปบอกเลยแม่ค่ะ ว่าต้องเกรงใจเด้อค่ะเด้อ ผงชูรส
บางทีก็จะเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจ ไปทางใดก็จะไปบอกเลยแม่ค่ะ ว่าต้องเกรงใจเด้อค่ะเด้อ ผงชูรส